สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับว่านต้นหนึ่งที่คนมักจะไม่ค่อยทราบว่าเป็นว่านนะคะ แล้วก็มีชื่อซ้ำกับว่านอีกตัวหนึ่งเลยทำให้ยิ่งไม่เป็นที่รู้จักไปกันใหญ่ ว่านตัวนี้มีว่าชื่อว่าว่านไชยมงคลหรือว่านศรีคันไชย ปกติว่านไชยมงคลเราจะรู้จักในนามของว่านเศรษฐีสอด เรื่องว่านเศรษฐีสอดเราเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นอีกต้นหนึ่งที่ชื่อว่าไชยมงคลเหมือนกัน แล้วก็มีปรากฏอยู่ในตำราเล่มเก่าตำราคุณลักษณะว่านและวิธีปลูกว่านที่รวบรวมตำราเก่าเก้าเล่มเอาไว้ด้วยกันนะคะแปดหรือเก้าเล่มไม่แน่ใจนะคะ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วย เป็นตำราเก่าก่อนหน้าตำรานี้คือตำราเนี้ยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆแล้วก็รวบรวมมาตำราเก่าก่อนหน้าเนี่ยเก้าเล่มไว้ในเล่มเดียวกัน ก็เท่ากับว่าว่านตัวเนี้ยมีมาแต่โบราณนะคะ ในชื่อของว่านไชยมงคลหรือว่านศรีคันไชยแต่จริงๆอ่ะเราจะรู้จักกันดีในนามของเป็นสมุนไพรมากกว่าในนามของชื่อหญ้าหนูต้น ไม้ตัวนี้จะมีขึ้นอยู่เฉพาะทางภาคใต้ไหม เอ๊ะแต่เราเดินป่า เดินป่า ที่โคราชเราเคยเจออยู่นะ เอาเป็นว่าในป่าดงดิบทุกที่อาจจะมีต้นนี้นะคะ ภาคเหนือหรือป่าที่อื่นๆ ช่วยส่งเสียงมาด้วยนะคะ ใต้ใต้คลิปนี้ว่าใครเคยเจอว่านต้นนี้ที่ป่าไหนบ้าง คำบรรยายเอาไว้ว่าเป็นไม้ล้มลุกลำต้นแบน เนี่ยเขาจะแบนแบบนี้เลยค่ะ แบนตะและแต่แต่คล้ายๆกับพวกว่านหางช้างหรือพัดแม่ชีเลย แต่ว่าว่านหางช้างหรือพัดแม่ชีอ่ะจะบานตลอดไปจนถึงใบ แต่อันนี้พอถึงช่วงใบอ่ะเขาจะกลับมาเป็นใบแบบนี้ คล้ายๆกับว่านเศรษฐีด่างหรือกำแพงเงินก็คล้าย แล้วก็ยิ่งตัวดอกเขาเนี่ย อันนี้ดอกยังไม่ทันบาน ดอกเขาเนี่ยจะคล้ายกับเศรษฐีด่างหรือกำแพงเงินมาก แล้วก็ก็คล้ายๆกับพวกเศรษฐีเรือนนอกเรือนในทั้งหลายเนาะนะคะ เขาบอกว่าลำต้นแบนสูงราวหนึ่งศอก มันก็เกินนั้นอยู่ ใบเรียวๆยาวๆเหมือนใบพายขนาดเล็กออกเป็นสองแถวตามลำต้น คือคือออกเป็นสองข้างแหละ หัวคล้ายหัวหอม เอ๊ะ จะเหมือนไหม เนื้อในหัวเป็นสีขาวเกิดหัวปีและหัวติด เนื่องต่อกันเป็นไปกับหัวเดิมนั่นเอง เช่นเดียวกับแง่งขิงหรือไผ่อยู่ใต้ดิน มีดอกเล็กๆสีขาวๆเหลืองๆเป็นช่ออยู่ปลายลำต้น ยาวเท่าๆกับลำต้นยาวนี่ก็คือความยาวของก้านนะคะ ขาวๆเหลืองๆ อันนี้ดอกน่าจะแก่พอประมาณละ คือเราไม่ไม่ไม่ได้สังเกตอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นบางทีมันไม่ได้เจอช่วงจังหวะ พอดีพองาม ที่สำคัญนะคะ ที่เป็นจุดชี้เลยก็คือผลสุกสีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินอมม่วงไปละ คือมันมีไม้ไม่กี่ชนิดหรอกค่ะ ที่ผลสุกมีสีแบบนี้ที่จะไปเจอในป่าและที่เป็นไม้ล้มลุกด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเดินป่าเนี่ย จริงๆจริงๆ ถ้าดูด้วยตาเปล่า มันจะชัดแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำเงินกว่านี้นะคะ พอดูในกล้องมันกลายเป็นสีม่วงอ่อนๆ เนี่ย เนี่ยนะคะ มันจะออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วง เวลาเดินป่าเนี่ยค่ะ ก็ก็ฟันธงที่สีของผลเขาเป็นลักษณะ สีแบบนี้เลย มันสะดุดตามาก คือเราเห็นครั้งแรกเนี่ยเราก็เอ๊ะ มันต้นอะไรแล้วเราก็พยายามหา จนได้ชื่อมาชื่อแรกก็คือหญ้าหนูต้น ในหนังสือก็ระบุว่าพบขึ้นตามป่าที่ถูกถางทำไร่ตามที่ราบต่ำของภาคใต้ นะคะ ประโยชน์เป็นว่านเกิดสิริมงคลแก่เจ้าตัวเจ้าของว่านและแก่บ้านเรือนที่ว่านนี้ปลูกอยู่ ทั้งป้องกันภัยต่างๆได้อีกด้วย เมื่อมีหัวว่านนี้ติดตัวอยู่ จะทำกิจการงานใดก็มักจะได้รับผลดีเป็นชัยชนะตอบแทน ก็ถึงเป็นที่มาของชัยมงคล ทางยาแก้พิษสัตว์กัดต่อยได้อย่างวิเศษโดยเอาหัวว่านมากิน หรือฝนทาบริเวณที่ถูกกัด ต้นนี้ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายก็คือเดี๋ยวเมล็ดเขาก็จะแผ่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ น่าจะแตกกอได้ด้วย วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมว่านที่แทบจะไม่มีใครรู้จักนะคะ ว่านไชยมงคลหรือว่านศรีคันไชย หรือ หญ้าหนูต้น นะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบ เรื่องของว่านทางสิริมงคลและทางสมุนไพรไว้แต่เพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ช่วยดูโฆษณาของเราให้จบด้วยนะคะ เพื่อ เป็น กำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ